ข่าวเนี้ยขอร้องเพลงนิดนึงแล้วกันในเมื่อคุณสอง
ได้เลยเอา
เอาละ
คนร้องเพลงกันแล้วมาหยุดหยุดชีวิตหยุดกับ
มามา เวท
คนนี้
คนนี้ แม้ว่าใครจะดี
แม้ว่าใครจะ
จะแค่ไหน
สักแค่ ไหนเพื่อนไม่ร่วมมือเลย
พอแล้วพอแล้ว
ไม่คุณขึ้นมาหยุดดิฉันไม่รู้ว่าต้องต้องทำยังไงวะเออ
อ่ะ ไม่ได้บอกให้หยุดร้อง
อ๋อโอเค
ช่วยหน่อยโอเคที่ร้องเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเขาหยุดแล้วค่ะ
อืม
อืม
หยุดแล้วก็ใช้ชีวิตต่อร่วมกันคุณผู้ชมค่ะสำหรับพระนางของเราหมากปริญและคิมเบอร์ลี่
ค่ะ นี่
อืม
เมื่อวานนี้เนาะคุณผู้ชมเรานำไปเสนอไปแล้วว่าเขาเนี่ยเข้าพิธีสวมแหวนกันแบบฉบับเจ้าเหนือล้านนาเจ้าและก็มีพิธีทำบุญกันตั้งแต่เจ้ามืดเลย
อืม
เออ
บรรยากาศโถโถโถ อบอุ่นนะเต็มไปด้วยมุมมองของคนที่ฮักหมากกับคิมล่าสุดค่ะคุณผู้ชมขาบ่าวสาวเขาได้แชร์โมเมนต์สุดอบอุ่นมาเป็นแบบคลิปวิดีโอเลยดูสิน่ารักมาก
ค่ะ
โอ้ย
คือ เราดูแล้วเนี่ยยังรู้สึกเลยว่าเออมันเป็นงานที่เรียบง่ายนะแต่มีความสุขมากๆจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งรายล้อมไปด้วยคนที่รักหมากและคิมทั้งนั้นเลยนะคะและต้องยอมรับเลยนะว่าเมื่อวานนี้โอ้โหเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราสวยหล่อมาก
เออ เอ็นดู อืม
แล้วทุกซีนคุณผู้ชมดูสิมันมีแต่รอยยิ้ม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 เห็นแล้วมันชื่นใจอะ
ค่ะ
แล้วคู่นี้บอกเลยนะว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆเจ้าบ่าวเป็นพระเอก
แหวน โอ้
ส่วนเจ้าสาวเป็นนางเอกใช่ไหมล่ะแล้วทั้งคู่เนี่ยเขาคบหาดูใจกันมาเก้าปีแล้วนะคะไม่ใช่เล่นๆนะ
อืม
แล้วเมื่อเราเห็นภาพงานมั่นของทั้งคู่เมื่อวานนี้ก็เลยย้อนนึกไปถึงตอนที่เขาเล่นละครด้วยกัน
โอ้ย
อย่างกับฉากในละครนะเธอเขาจุ๊บมือกันด้วยอ่
อืม
ช็อตเนี้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ะ ใช่คุณผู้ชมดูนะด้านซ้ายเนี่ยไม่ใช่งานแต่งจริงนะเป็นงานแต่งในละครต้นรักริมรั้ว
ค่ะ
อืม
เรื่องนี้ออนตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ปีนี้ปีอะไร สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เกือบสิบปีอะ
สิบ ปีค่ะสิบ
เออ
ปีผ่านไปเขาแต่งงานกันจริงๆคุณผู้ชมค่ะ
เออ
แล้วในตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในละครเรื่องนี้มีข่าวว่าเขาเนี่ยปลูกต้นรักกันแบบเงียบๆ
อืม
ไอ้ยา
ด้วยเอ
จุดเริ่มต้นเหรอ่
อ ใช แต่ว่าในที่สุดวันนี้ค่ะก็เป็นวันที่ทั้งคู่เนี่ยเขาได้ใช้ชีวิตคู่ร่วมกันจริงๆยังไงเราสามคนยินดีด้วยมากๆเลยนะคือเห็นแล้วมันชื่นใจอ่ะเราอ่านข่าวเขามานานเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่สมัยที่เขาปลูกต้นรัก
อืม ค่ะ
อืม
กันเอาเป็นว่ารอชมความอลังการของงานแต่งได้เลยเขาจะจัดงานวิวาห์ขึ้นที่ประเทศอิตาลี
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ในวันที่ สิบสี่ กันยายนนี้นะคะและเดี๋ยวเขาจะ comeback กลับมาจัดงานแต่งที่เมืองไทยกันอีกรอบนึง
อืม
อืม
ใดๆก็คือเอ๊ะเราต้องส่งพี่แจ๊กกะลีนไปอิตาลีไหมอะเพื่อไปเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเราไหมเนี่ย
นี่ ใช่อะก็ต้องรอดูต่อไปเนี่ย